บึบ ปื้อ ของแท้บ่ แฮง เป็นรูปอีหยังครับนี่ โอ้ย เป็นเบ้าบักอย่างเท่เลยเนาะ บุญ จักเพิ่นติดอิหยังของเพิ่น บึบ ปื้อ แนวใดนี่ โอ้ สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน มื้อนี้เฮามารับจอบเด้อครับ ยายเพิ่นบอกให้มาไถให้แหน่ ฝนก็สิตกละ พายุก็สิเข้า เจอดินเหนียวอีกครับ มาเบิ่งครับ ชักร่อง พันอุ้มลุม อุ้มลุมจั่งซี้ล่ะ โอ้ยเนาะ เฮ็ดยากครับ ไถแล้วก็มาชักเลยครับนี่ เพราะว่ามันปล่อยไว้บ่ได้แล้วครับ ติดเต็มผานเลย ชักร่องก็เป๋หน้าเป๋หลัง ไถก็ไถบ่เข้า ตอนไถก็ติดผานไถนะครับ นี่ ชักร่อง ติดผานชักร่องเบิ่ง ติดจั่งซั้นล่ะครับ โอบเต็มเลย เนี่ย หม่องถอยเก็บนี่ เฮาถอยกวมร่องมาเลยครับ คันถอยย่ำนี่บ่ได้ครับ มันสิบ่ขึ้น แต่ส่ำนี้มันยังบ่ขึ้นอยู่ เบิ่งว่าครับนี่ ขึ้นพอเป๋ๆ นี่ คันแม่นบ่ไถฮุดนี่แล้วพร้อม ส่ำมาขูดเอาล่ะครับ ดินเหนียวพร้อม ไถก็ไถบ่เข้าเด้ นี่ ตามสภาพครับ เบิ่งลางร่องก็บ่เป็นร่อง นี่ครับ มันบ่เป็นร่องนะครับ แต่ว่ามันเป็นแนวอยู่ครับ แต่ก็พอปลูกได้อยู่ มันต้องดินเหนียว มันต้องไถแห้งๆ จักหน่อยนะครับนี่ เบิ่งเอาดินเหนียว โอ้ ติดรองเท้าครับ ย่างบ่ได้เลย หนัก อ้าว สภาพชักร่องนะครับ สิแล้วแล้ว เหลืออีกร่องสุดท้ายแล้วครับ ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง นี่ ตรงนี้บ่มีร่องเลยเด้ครับ <laughs> มันเป็นฮอยขี้ไถเก่าเนาะ ฮอยเฮาไถผานหก ตัวนี้เฮาก็เอาผานมาชักร่องเลยครับ ก็ดีแต่มันได้ไถ เฮามาชักร่องก็เคลียร์ไปแหน่ เคลียร์เข้าหากัน หม่องมันบ่เข้าก็ ตัวที่เฮาไถหดมันก็พอเสียบได้อยู่ครับ สภาพนี่ล่ะ เบิ่งนี่ อันนี้ฮอยมันติด ฮอยมันติดไอ้นี่เด้นี่ ติดผาน แล้วมันหลุด หลุดออกเป็นก้อนจั่งซี้แหละครับ โอ้ยเนาะ เนี่ย โอ้ย มันติดคักแท้ พุ้นน่ะ มันคือแนวนี้ พี่น้อง โอ้ยเนาะ พุ้นน่ะ <laughs> เอาซื่อๆ ซะกะเฮ็ดให้เพิ่นไป เห็นบ่ หมุนลุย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  โอ้ย บ่หลุดอีกเด้เพิ่นนี่ นี่ ค้อนมาตีเบิ่งก่อนนะ บ่อยากหลุดบ่ บึบ อื้อ ของแท้บ่ แฮง เป็นรูปอีหยังครับนี่ โอ้ย เป็นเบ้าบักอย่างเท่เลยเนาะ พุ้น จักเพิ่นติดอีหยังของเพิ่น บึบ ปื้อ แนวใดนี่ โอ้ ใครอยากกินขนมครับ เบิ่งนี่ เอา แล้วล่ะครับ <laughs> ได้เป็นอีหยังล่ะ โอ้ ของแท้ครับ เบิ่งว่า ตามสภาพครับ ดินเหนียวเนาะ เฮ็ดจั่งใดได้ บุญ เอ้ย มาไถไร่หนึ่งครับ แล่นมาไกลจนว่าก็ โอ้ บ่ได้หยังดอก คุ้มค่าดอกครับ เฮ็ดไป นี่ ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ละ นี่การชักร่องของแท้ครับนี่ มีบ่ โอ้ ล้อรถเพิ่นก็โอบอยู่ว่าซั่นเนาะ ล้อหน้า เฮ้ย ได้อยู่ดอกครับ จัก 5 กิโล ติดอ้อมดิน อ้อมล้อนี่ ติดผานอีก ผานนั่น โอ้ หนักเด้ครับ เปลืองเชื้อเพลิงเลยเนี่ย แนวนี้ ใกล้แล้วแล้วครับ เอ้า สู้ต่อไป ตราบใดที่ยังมีหนี้อยู่ หยุดเฮ็ดบ่ได้ดอกครับ โอ้ย ขี้ตมขึ้นรถก็ติดแต่บัดนี้ โอ้โห ปลูกแล้วครับ มีคนมาปลูกแล้ว แน่นอนนะวะ ฮะ พี่น้อง เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องพี่เล็กสายดันด้วยครับผม สวัสดีครับ